สวัสดีค่ะ สาวโคราชมาหาอีกแล้ว มาเมื่อไหร่ก็คือวันหยุด ได้หยุด2 วันค่ะ วันศุกร์กับวันเสาร์ วันนี้ก็จะเอาเรื่องนี้มาพูดคือ หน้ากาก หน้ากากก็มีหลายรูปแบบเนาะที่รู้ๆกันทุกคนใช้อยู่ แต่ว่าเมื่อทางออสเตรีย เมื่อวันที่ 25 มกราคมทางรัฐบาลได้ประกาศให้ใช้เฉพาะหน้ากาก เขาเรียกว่าอะไร หน้ากาก FFP 2ถ้าภาษาบ้านเรา FFP 2ถ้าทางนี้เขาก็จะพูด FFP สวย นี่จะพามาดู อันนี้คือหน้ากากที่เขาอนุญาตให้ใช้ ใช้หน้ากากอื่นไม่ได้ เพราะว่าเขาจะเป็นผิดกฎหมายหรืออะไรหรือเปล่า Wenn wir andere Maske benutzt, dann man hat Bestrafe bekommen oder
Ja, man könnte 50 Euro Strafe bekommen, wenn man in den Supermarkt geht oder in die Öffis ohne Maske
Strafe. โอเค
oder andere Maske.
แฟนบอกว่าถ้าใช่หน้ากากอื่นก็อาจจะโดนปรับ50 ยูโรหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้ แกบอก เพราะฉะนั้นทุกคนต้องใช้แบบนี้ เนี่ยเขาจะมี จะเห็นกันไหม เดี๋ยวสาวโคราชถ่ายให้ดูอีกมุมหนึ่ง มันจะมีบอก FFP 2 NR อันนี้คือเขาอนุมัติให้ใช้แบบนี้มันเป็นสองชั้น ข้างในมันจะหนาเป็นสองชั้นค่ะ จะปกป้องได้ดีกว่าสำหรับช่วงนี้ทุกคนก็อาจจะรู้แล้วเนาะว่ามีไวรัสที่ของอังกฤษอะที่มันมาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ รัฐบาลก็เลยประกาศให้ใช้เฉพาะอันนี้ ทุกคนต้องใช้อันนี้ เขาก็จะมีขายในราคาถูกนะ รัฐบาลประกาศให้ขายในราคาถูก ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ที่สาวโคราชใช้อยู่ มีอีกแบบนึงที่สาวโคราชใช้อยู่ที่บ้านพักคนชรา จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน จะมีรูปแบบใหม่ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งดู คนละแบบเลยนะ เห็นบ่นี่ อันนี้ก็จะมี นี่คือกัน FFP2 คือกัน NR นี่ก็ดีเหมือนกัน ใช้ดีใช้ได้เหมือนกันหนา2ชั้น หายใจสะดวก อันนี้ก็ดี หน้ากากก็จะมีหลายรูปแบบนะทุกคน อันนี้ก็จะได้มาอีกแบบหนึ่ง นี่น่าจะเป็นที่ผลิตในจีนนะเนี่ย น่าจะเป็นของผลิตที่จีน แต่อันนี้ก็ดีเหมือนกันเป็น มันก็มีเขียนว่า FFP2 คือกัน นี่อีกแบบหนึ่ง นี่ก็มี FFP2 เหมือนกัน อาจจะเป็นคนละรุ่นค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ แต่ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะใส่ให้ดู แต่ละอัน นี่ อันนี้ก็มิดชิดค่ะ ลักษณะรูปแบบเป็นแบบนี้ แฟชั่นหน้ากาก แฟชั่นหน้ากาก นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง กันหนาวก็ได้นะ ถ้าแบบหนาวหนาวอ่ะ กันได้ประมาณ 1% นี่ เราก็กดตรงเนี้ย อันนี้ก็ดีค่ะ หายใจสะดวก เลยอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็นแบบที่ว่ารัดๆหน่อยนึง แต่ว่ามันป้องกันดีนะ จะใส่ยากหน่อยนึง เนี่ยดูข้างในเขา ตรงนี้นุ่มๆ สาธิตให้ดู ตอนแรก จะใส่เข้าไป อย่างนี้ก่อน ใส่เข้าไปนี้ แล้วก็อีกอันนึง อีกอันนึงก็ใส่มาตรงหัวนี่ค่ะ เนี่ย ดูอ่ะมันรัดแบบ ดู แต่ว่าแบบ ปกป้องดีมากเลย แต่ว่าพอใส่มาทั้งวันน่ะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยเลยเด็ก เนี่ย บางคนแพ้ก็แบบเป็นฝ้าขึ้นตรงนี้เลย เพื่อนร่วมงานค่ะ เป็นฝ้า เป็นรอยดำๆตรงเนี้ย ใครว่าสนุกไม่สนุกแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคน อันแบบนี้ก็แบบนี้กับอันเดียวกัน แต่ว่าคนละรุ่นเฉยๆอันนี้แค่ผลิต ที่เมืองจีน อันนี้ก็ น่าจะผลิตที่เมืองจีนเหมือนกันนะ ไหนดูซิ เนี่ย made in China แต่ว่ามา เขาเรียกว่าอะไร ผลิตก็จัดส่งนะ ผลิตผู้ผลิตกับผู้จำหน่าย เป็นของออสเตรีย นี่แหละค่ะทุกคนต้องมีติดบ้านไว้ตลอดเลยช่วงนี้ มีเยอะแยะสาวโคราชก็เอามาจากที่ทำงานมาไว้ให้คนในครอบครัว เผื่อฉุกเฉินติดไว้ในกระเป๋าแต่ละ ใบกระเป๋า เขาเรียก กับเสื้อกันหนาว <laughs> เสื้อกันหนาวทุกตัวจะมีไว้อยู่ในรถ แล้วก็ กระเป๋าสะพายของเรา ติดไว้ตลอดค่ะทุกซอกทุกมุมเวลาฉุกเฉินก็คือเอามาใส่เลย เวลาเร่งด่วนเวลาเห็นใครเข้ามารีบใส่มับ ต้องระวังระวังตัวเองเราจะได้ปลอดภัยถึงฉีดวัคซีนแล้วก็ต้อง ระมัดระวังตัวเอง ถึงยังไงก็จนกว่าแบบจะมีภูมิคุ้มกันหมู่ แล้ว อะไรคลี่คลายไปด้วยดีหวังว่าปีเนี้ย คงจะมีอะไรคลี่คลายไปได้ด้วยดีแล้วก็มีภูมิคุ้มกันหมู่ อะไรดีๆขึ้นคอยฟังดู ต่อไปจะเป็นยังไง โอเคละค่ะสาวโคราชก็ไปแล้วก็เอาเลือกเอามาให้ดูเล็กๆน้อยๆหน้ากาก ที่ใช้อยู่ปัจจุบันแล้วทางรัฐบาลประกาศให้ใช้เฉพาะอันนี้ ถ้าใช้อันอื่นก็คือจะโดนปรับ โอเคละค่ะไปแล้วสาวโคราชบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ